เซฟบิว จิตรฉรีญาค่ะพี่น้อง ก็คือมื้อคืนที่ผ่านมาเนาะ ที่ไปทำการแสดงอยู่ที่ตลาดกินซ่า ที่ตลาดกินซ่านะคะพี่น้อง ก็คือรังสิต ปทุมธานี บอกเลยว่ามีกระแสออกมาก็คือบิวนะคะ พี่บิวถูกดึงแบบกระชากเทิงเวที ก็คือเซฟออกมาเซฟแฮง เซฟศิลปินแฮง เพราะว่าเมื่อคืนนะคะ ปฐมบันเทิงศิลป์ก็ได้ทำการแสดงอยู่ที่ตลาดกินซ่ารังสิตปทุมธานีนะคะ ก็น่าจะมีพี่บิวไปร่วมด้วยนะคะ แล้วบัดทีนี้เหตุมันเกิดจากที่มื้อคืนเพิ่นไปทำการแสดง แล้วมีท่านหนึ่งนะคะ ได้มีการถ่ายคลิปลงค่ะพี่น้อง เป็นคลิปที่พี่บิวใส่ชุดแดงเนาะ ชุดยาวเหยียดเลย ไปพบปะเอฟซีอยู่หน้าเวทีที่เพิ่นยื่นออกมาเนาะ ที่ออกมาจากหน้าเวทีแล้วยื่นออกมาเป็นทางย่างรันเวย์ บอกเลยนะคะว่าเห็นแล้วสูนสูน จนว่าเพิ่นหน้าเสียเอา พี่บิวก็คือหน้าเสีย เฮ็ดหยังบ่เป็น ไปบ่เป็นเลย แต่ก็ยังอดทนอดกลั้นที่จะแบบอยู่กับเอฟซี เพราะผู้อื่นคนที่เขามาขอถ่ายรูป คนที่เขามักอีหลีก็มี บ่แม่นว่ามีแต่ผู้พ่อใหญ่อันนั้นนะคะ พ่อใหญ่นั่นก็คือกระชากได้กระชากเลย เนี่ย สิมาแนบคลิปให้เบิ่งนำก็คือ เห็นแล้วสูน เห็นแล้วสูนแทนเพิ่น จั่งใดได้ไปหาอั่นกระชากเพิ่น เอาพี่น้อง สิแม่นตาสูนคักสูนแหน่แท้ ไปหากระชากเพิ่น เนี่ย เป็นเพลง ร้องเพลงอยู่นะคะ ตอนนี้ก็คือเนี่ย ดึงเพิ่นแหมพี่น้อง เบิ่ง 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 ดึงเพิ่น ดึงสองสามรอบ บ่แม่นว่าดึงรอบเดียว กระโปรงเพิ่นก็แฮงยาว ส้นสูงเพิ่นก็แฮงสูง เนี่ย คนสิขอถ่ายรูปนำก็มี เบิ่งแหน่ ขนาดคน เบิ่งแหน่ พี่น้อง คนที่คอยแบบดูแลก็ดูแลอยู่นะ ไม่ใช่ไม่ดูแล แต่แบบมันก็บ่ไหวนะ คนอยู่เทิงเวทีแฮงจั่งใดมันก็น้อยกว่าคนอยู่ข้างล่างอยู่แล้ว เบิ่งน่ะ หน้าพี่บิวก็คือเสีย หน้าเสีย แต่เพิ่นก็ยังยิ้มได้นะคะ แบบดึงกระชากเลย หลายรอบพร้อม บ่แม่นรอบเดียว ห่าขาเพิ่นพลิกเจ็บขาจั่งใด ส้นสูงบ่แม่นส้นเตี้ยๆนะคะ บ่แม่นส้น 5-6 นิ้วเพิ่นที่เพิ่นใส่ นี่แหละเนาะ ก็เป็นพฤติกรรมที่คนเมา คนกร่างอยู่หน้าเวทีเฮ็ดบ่อยมากๆกับศิลปิน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ควรควบคุม เป็นสิ่งที่ศิลปินบ่ควรสิโดน บ่ว่าสิเป็นศิลปินหมอลำ ศิลปินอินดี้ คอนเสิร์ต อยู่ไสก็ตาม บ่ควรโดนแบบนี้ อีกจักหน่อยเพิ่นสิเอาแนวมากั้นเลย พวกเจ้าบ่มีสิทธิ์ได้ฮอดจับมือ ได้ฮอดถ่ายรูปค่ะ แล้วมันก็สิเป็นผลเสียต่อผู้อื่นนำ เพราะว่าเกิดจากเหตุที่คนคนเดียวนะคะเฮ็ดแบบนี้ บัดนี้มาเบิ่งคอมเมนต์บัดนี้พี่น้อง อันนี้เป็นคอมเมนต์จากโพสต์ของทางเพจหมอลำสตอรี่ คอมเมนต์กะเดือดพอปานกันกับสาวเนยนี่นะคะพี่น้อง คอมเมนต์นะคะ บางช่วงบางตอนเนาะก็สิเอามาอ่านให้ฟัง อ่านแล้วก็เดือดนำเพิ่น อ่านแล้วก็คือเพิ่นว่านั่นแหละ คนดึงก็บ่มีสมองคักเนาะ ข้อยละสูนแทน เพิ่นว่าจั่งซี้ กะดึงคักโพด เป็นตาเอาไมค์เคาะหัวอยู่เนาะ เพิ่นว่านะคะ เฮ็ดคักเนาะ รู้โตนนักร้อง เขามีจิตใจคือกัน เป็นฮ้ายเนาะคนเฮา โอ้ย สิแม่นพากันดึงคักแท้ ส่วนมากคอมเมนต์ไปบอกว่าคันเป็นยายใหม่พัชรีก็คือถืกไมค์เคาะหัวไปแล้วนะคะ คันเป็นยายใหม่บ่ได้อยู่นิ่งๆ จั่งซี้ ก็บ่ให้เกียรติหมอลำแน่เนาะ พ่อใหญ่อันนี้เจ้าก็ได้ น่าเกลียดโพด คือมาดึงคักแท้พ่อใหญ่ ดึงจนเขาล้ม ถ้าเขาตกลงเวทีไผสิรับผิดชอบเนาะ ฉวยโอกาสให้แบบมุมมืด ฉวยโอกาสที่จะกระชากศิลปิน เป็นตาซังคัก เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็คือบ่ให้เกียรติศิลปินเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นฮ้ายโพด จะแม่นเมาคัก บ่ให้เกียรติศิลปินจักหน่อย เพิ่นว่าจั่งซี้ ผู้มานำกันก็บ่เบิ่งหมู่แน่เนาะ ผู้ลางคนน่ะ เฒ่าซื่อๆ บ่มีความคิด เพิ่นว่าจั่งซี้ รักน้องก็ต้องทะนุถนอมน้อง ให้เกียรตินักร้องด้วย ทำตัวอยู่ในกรอบอันสวยงาม ให้เกียรติตัวเองด้วย อย่ากระทำแบบอะไรที่มันไม่ดี เพิ่นว่าจั่งซี้ ผู้ลางคนออกเบิ่งในไลฟ์สดก็ลุ้นอยู่ว่าสิดึงหรือบ่ดึง ดึงหรือบ่ดึง สุดท้ายก็ดึงอีหลีค่ะพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลย อีหล่ามีสติมากๆ เลยลูก นี่แหละนักแสดง ต้องอย่างนี้แหละ ยอดเยี่ยม แม่นค่ะ คอมเมนต์ชื่นชมก็มี ก็คือ ก็ต้องขอชื่นชมพี่บิวนำว่ามีสปิริตในการเป็นศิลปินมากๆ ยอดเยี่ยม ควบคุมอารมณ์ได้ดีแฮง บ่มีว่าโหวกเหวกโวยวายหรืออิหยัง ดึงหลายรอบปานใดเพิ่นก็ยังยิ้ม ก็ยังสองนิ้วอะ ก่อนสิลุกขึ้นไปนะ คลิปบ่ได้เอาให้เบิ่งสุดเนาะ ก็ยังชูสองนิ้วยิ้มให้กับเอฟซีอยู่หน้าเวทีอยู่ บ่ได้ว่าดึงแล้วก็ไปเลย เพิ่นว่าจั่งซี้นะคะพี่น้อง ดึงทำไม เมาแล้วก็เมือนอนตั๋ว เพิ่นว่าจั่งซี้ เนี่ย อีกอันหนึ่ง ชื่นชมน้องบิวค่ะ เก่งมาก ท่องไว้นี่แหละดารา กว่าจะมีคนฮักเราแบบนี้ต้องใช้ความสามารถแค่ไหน เพิ่นว่าจั่งซี้ ทำไมคุกคามศิลปินขนาดนี้ ถ้าเป็นฉันนะ เพิ่นว่าจั่งซี้ แม่นค่ะ มันก็เป็นการคุกคามศิลปินอีกอย่างหนึ่งแหละเนาะ แต่ก็นับถือใจพี่บิวนะคะ ก็คือ อย่างหนึ่งก็คือหน้าไม่เหวี่ยงเลย คอมเมนต์มาจั่งซี้ แต่ข้อยสูนแทน จริง หน้าเพิ่นบ่เหวี่ยงเลย หน้าความเป็นศิลปินของพี่บิวนะคะ สูงมาก แต่ก่อนกับตอนนี้ก็คือต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย เหมือนว่าแบบ เพิ่นตอนนี้เพิ่นดังแล้วเนาะ เพลงเพิ่นตอนนี้ก็ทะลุ 10 ล้านวิวแล้วเนาะพี่น้อง มารยาทเพิ่นดี สติสตังค์เพิ่นดีทุกอย่าง มื้อคืนก็เป็นการเห็นเพิ่นโพสต์ฉลอง 10 ล้านวิว ฮอยกอดผู้ยอดรวยที่ตลาดจินซ่ารังสิตค่ะ นี่ล่ะเพิ่นพัฒนามาเป็นจั่งใด เดี๋ยวนี้ศิลปินก็คือดังคิวงานแตกแต่เนาะ สิเป็นงานเดี่ยวงานวง เพราะว่าเพิ่นก็แยกมาอยู่ปฐมบันเทิงศิลป์เอนเตอร์เทนเมนต์แล้วเนาะพี่น้อง ก็ถ้าเบิ่งผลงานเพิ่นต่อไปนะคะ แล้วก็เพิ่นเห็นล่าสุดเนาะ เห็นพี่บิวออกมาโพสต์หลังจากมีเหตุการณ์นั้นขึ้น น่าจะแบบโพสต์ขอบคุณเอฟซี ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับที่น่ารักทุกคนนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาอยากเดินไปหาทุกคน อยากถ่ายรูปให้ทุกคนเลยค่ะ ด้วยเวลาและหลายๆ อย่างมันอาจจะบ่ทั่วถึงพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นคำออกมาโพสต์ขอโทษนะคะ กับคือเพิ่นว่าแหละเนาะ มันมีเหตุการณ์หลายๆ อย่าง หาไปแล้วก็ถูกดึงอีก อันตรายนะคะ ศิลปิน แล้วก็เวลากระชั้นชิดในการออกงานของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง และล่าสุดมาเว้าถึงความปังล่าสุดของพี่บิวนะคะ ล่าสุดมื้อนี้สดๆ ร้อนๆ 3-4 ชั่วโมงที่แล้ว ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเพลงคอยอ้ายไหลเรือไฟ ว่าเป็นปล่อยใส่งานไหลเรือไฟอยู่นครพนมที่จัดอย่างยิ่งใหญ่ บินโดรนเป็นหลายๆ พันโตปีนี้บ่นะคะ สำหรับเพลงคอยอ้ายไหลเรือไฟก็เป็นเพลงที่ฟีเจอริ่งกับจินตหรา พูนลาภ พี่จินตหรา พูนลาภขอฟีเจอริ่งกับพี่บิวจิตรนะคะ ปล่อยอยู่ทางช่องจินตหราแชนแนลออฟฟิเชียลนะคะ ปล่อยออกมาแล้ว ตอนนี้ยอดวิวกำลังพุ่งขึ้นเรื่อยๆ 2 3 4 หมื่นวิวแล้วค่ะ สำหรับเพลงนี้ก็บ่พ้นไผนะคะ คนที่แต่งก็จากปลายปากกา อาจารย์บิ๊กภูมารินทร์อีกเช่นเคยค่ะ พี่น้อง เป็นเพลงที่ม่วนสนุกสนานมากๆ นะคะ พี่น้อง กะสำหรับอันนี้นะคะ กะเป็นผลงานของพี่บิวที่ออกมาล่าสุด และกะมีอีกหลายผลงานนะคะ ที่เพิ่นทยอยปล่อยออกมาในตอนนี้ค่ะ สำหรับพี่บิวเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็มาเว้าถึงนี่ละผลงานของพี่บิวที่ออกมาล่าสุด แล้วก็เว้าถึงเซฟศิลปินด้วยนะคะ ไปเบิ่งหมอลำฮักศิลปิน แพงศิลปิน กะเซฟเพิ่นนำ บ่แม่นว่าสิไปดึงไปกระชาก อี้ พี่น้อง มักปานใดก็อย่าไปเฮ็ดจั่งซั้นกับเพิ่น เพิ่นลูกมีพ่อมีแม่ค่ะ ตกลงมาเฮ็ดจั่งใดคะ หุงขาหักแขนหัก ศิลปินมีงานเฮ็ดงานต่อบ่ได้ อันนี้ก็คำนึงถึงความปลอดภัยของเพิ่นนำค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะคะ สาวเนย Esarn kabkhao กะฝากไว้เพียงส่ำนี้ ผิดพลาดประการใดนะคะ กะฝากขออภัยไว้ ณ ที่นี้เลยค่ะพี่น้อง ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ